สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับแพรอีกแล้วนะคะ วันนี้เรื่องที่แพรจะเล่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่เมืองบอยตันบีช มีคู่สามีภรรยาที่เพิ่งแต่งงานกันได้ 6 เดือน สามีมีชื่อว่าไมเคิล ดิโพลิโต ส่วนภรรยามีชื่อว่าดาเรีย ดิโพลิโต เวลาประมาณ 6 โมงเช้าของวันที่ 5 สิงหาคม ปี 2009 ดาเรียได้ไปออกกำลังกาย ซึ่งเธอทำเป็นประจำทุกวันที่ฟิตเนสที่มีชื่อว่า IA Fitness ดาเรียเธอเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายมากๆ เพื่อให้หุ่นของเธอ fit and firm เสมอ ในเวลา 6 โมง 20 นาที ก็มีโทรศัพท์โทรหาเธอ เป็นสายจากสถานีตำรวจบอยตันบีช แต่เธอไม่ได้รับสาย ตำรวจเลยฝากข้อความเสียงไว้ว่า หากคุณได้ยินข้อความเสียงนี้ โปรดโทรกลับหาเราโดยด่วนที่สุด
This is Sergeant Frank Ramsey, Boynton Beach Police Department Detective Division. I need you to call me as soon as you can, ma'am.
หลังจากนั้นไม่กี่นาที ดาเรียก็รีบโทรกลับ เจ้าหน้าที่แฟรงก์ก็ได้บอกกับเธอให้รีบกลับบ้านด่วน
Okay, can you come right back to your residence, please?
Yeah, I'm leaving right now. Is it okay?
Ma'am, I'll tell you everything you need to know when you get here.
และเมื่อดาเรียกลับถึงบ้าน เธอก็พบว่ามีรถตำรวจมากมายจอดบริเวณหน้าบ้านของเธอ มีเทปสีเหลืองพันรอบบ้าน มีสื่อ คนถ่ายรูป และถ่ายวิดีโอ เธอตกใจอย่างมาก เจ้าหน้าที่แฟรงค์บอกกับเธอว่า เราได้รับแจ้งความว่าบ้านของคุณเกิดเสียงดัง ซึ่งเป็นเสียงของปืน สามีของคุณไมเคิล ผมเสียใจด้วยที่จะต้องบอกว่าเขาโดนฆาตกรรม
We had a report of a disturbance at your house, and there were shots fired. Is your husband Michael? Okay, I'm sorry to tell you, ma'am, he's been killed. He's been killed, ma'am.
ดาเรียเธอช็อกและเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างมาก เธอร้องไห้ฟูมฟายไม่ หยุด
He's been killed, ma'am.
และขอตำรวจเข้าไปดูสามี
I'm sorry. Listen,
ตำรวจไม่อนุญาต
try to calm down.
และบอกกับเธอว่า
We need to get you to our police station.
หากคุณอยากช่วยในคดีนี้ ให้ คุณไปที่โรงพัก
I can't let you see him, ma'am. We have to do our job.
เราจะสอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวสามี
You want us to find this killer, okay?
ของคุณ
We need you to calm down.
ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับคู่สามีภรรยาคู่นี้กันก่อนนะคะ สามีมีชื่อว่าไมเคิลหรือไมค์ เขาเติบโตมากับปู่กับย่า เขาเป็นคนที่เกเรมาตั้งแต่เด็ก เป็นอันธพาล ค้ายา ทำธุรกิจมืด เขาเป็นคนที่รูปร่างใหญ่โต และชอบเล่นยิมมาก ในปี 2004 ไมค์ติดคุกที่ฟลอริดา ในข้อหาฉ้อโกง เขาได้จัดตั้งบริษัทโทรไปหลอกเอาเงิน ให้คนมาลงทุนหุ้นปั่นของเขา รวมกันมีมูลค่า 200,000 เหรียญสหรัฐ ทำให้เขาติดคุก 2 ปี หลังจากออกจากคุก เขายังต้องโดนควบคุมพฤติกรรมอีก 28 ปี หากภายใน 28 ปีเขาทำผิด เขาจะต้องกลับเข้าไปอยู่ในคุก ไมค์เคยผ่านการแต่งงานและหย่ามาแล้วหนึ่งครั้ง ทางด้านดาเรีย เธอมีชื่อเดิมว่า ดาเรีย มูฮัมเหม็ด เธอเป็นลูกครึ่งอียิปต์กับเปรู ครอบครัวของเธอย้ายมาอยู่ที่บอยตันบีชตอนเธออายุ 13 ปี ดาเรียเธอเป็นคนที่น่ารักสดใส เป็นคนมีเสน่ห์และพูดเก่ง เธอเป็นคนที่ชอบดูแลหุ่น ก่อนหน้านี้เธอทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ปัจจุบันเธอทำเกี่ยวกับบริษัทหาสาวเอ็น ก็คือคอยหาสาวไป entertain หนุ่มๆ ตัวเธอเองก็เป็นสาวเอ็น รับงานเช่นกัน สาเหตุที่ทั้งคู่เจอกันก็เพราะไมค์ไปหาสาวเอ็นในเว็บเว็บหนึ่ง ไมค์บอกว่าเขาชอบตรงที่ดาเรียเป็นคนที่มีอารมณ์ขัน เป็นคนที่เอาใจใส่คน ซึ่งตอนนั้นไมค์ยังมีภรรยาอยู่ หลังจากนั้นไม่นานไมค์ก็หย่ากับภรรยา หย่าได้5 วันเขาก็ได้ขอดาเรียแต่งงาน ทั้งคู่ดูเป็นคู่รักที่สวีทกันมาก แต่อันที่จริงแล้วก่อนที่ไมค์จะถูกฆาตกรรม ก็มักจะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับไมค์ เช่น มักจะมีสายปริศนาโทรไปแจ้งตำรวจว่าไมค์ค้ายา และมีสิ่งเสพติดครอบครอง ดูเหมือนว่าสายปริศนาพยายามที่จะทำให้ไมค์กลับเข้าไปอยู่ในคุกแบบเดิม แต่เมื่อตำรวจได้มาค้นบ้านและรถก็ไม่เจออะไร อาจเป็นเพราะเขาเคยไปฉ้อโกงคนไว้หลายคน แต่เขาติดคุกแค่2 ปี น่าจะมีใครที่ไม่พอใจและแกล้งเขาอยู่ กลับมาที่สถานีตำรวจบอยตันบีช ดาเรียกำลังให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่พอล ดาเรียอ้อนวอนขอให้เธอได้เห็นหน้าของไมค์เป็นครั้งสุดท้าย แต่เจ้าหน้าที่พอลก็ได้บอกว่า คุณคงไม่อยากเห็นหน้าเขาในสภาพแบบนั้นหรอก แล้วเจ้าหน้าที่พอลก็ถามว่า ปกติแล้วไมค์เป็นคนอย่างไร ดาเรียบอกว่าไมค์กำลังอยู่ในช่วงควบคุมความประพฤติได้ปีที่ 5 เข้าปีที่ 6 แล้ว ช่วงนี้เขาดื่มหนักมาก มีบางครั้งเสพสารเสพติดด้วย และช่วงนี้เขาไม่ไปยิมกับเธอ เพราะเขาเพิ่งจะดูดไขมันตรงสะโพกมา ทำให้วันที่เกิดเหตุ เธอเลยไปยิมคนเดียว และเธอยังบอกว่าไมค์เป็นคนที่มีศัตรูเยอะ เขาฉ้อโกงคนมาเยอะ มีหลายคนที่อยากจะยัดเขาเข้าไปอยู่ในคุกอีกครั้ง ซึ่งหนึ่งในนั้นมีชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าพาสคาล เจ้าหน้าที่พอได้แจ้งให้ดาเรียทราบว่าไมค์ถูกยิงที่ศีรษะ2 นัดในห้องนอนของเขา เจ้าหน้าที่พอได้ถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับไมค์ เธอบอกว่าเราเพิ่งแต่งงานกันได้แค่ 6 เดือน ซึ่งอยู่ในช่วงสวีทมาก ไม่เคยทะเลาะกัน มีความสัมพันธ์ที่ดีมาก แต่ใครจะรู้ว่าอันที่จริงแล้ว ดาเรียเธอซ่อนผู้ชายหลายๆคนไว้ในชีวิตของเธอ ดาเรียเธอทำงานเป็นสาวเอ็น เธอชอบผู้ชายที่มีฐานะร่ำรวย ในประวัติของเธอ เธอมีผู้ชายหลายคน และผู้ชายแต่ละคนก็มีฐานะดี และไมค์ก็คือหนึ่งในเหยื่อของเธอ และเธอก็ยังติดต่อกับแฟนเก่า ซึ่งเขามีชื่อว่าโมฮัมเหม็ด ชิฮาเด เขาเป็นนักธุรกิจ มีร้านขายของชำหลายที่ และเป็นนายแบบ เป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดี เขามีสัญชาติอียิปต์เหมือนดาเรีย ถึงแม้จะเลิกกันแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังแอบติดต่อกัน ย้อนกลับไปในวันที่ 31 กรกฎาคม ปี 2009 5 วันก่อนที่ไมค์จะถูกฆาตกรรม ดาเรียและโมฮัมเหม็ดได้นัดเจอกันที่ปั๊มน้ำมัน ดาเรียได้มาระบายให้โมฮัมเหม็ดฟังว่า เธอไม่อยากจะอยู่กับไมค์แล้ว เธออยากจะหย่า เพราะเขาทุบตี พูดจาหยาบคายใส่เธอ แต่เขาไม่ยอมหย่า เธอจึงบอกกับโมฮัมเหม็ดว่า เธออยากให้เขาช่วยหามือปืน ฟังมาถึงตรงนี้เพื่อนๆคงจะรู้แล้วนะคะว่า มือปืนที่ยิงไมค์นั้นก็คือ มือปืนที่ดาเรียจัดหา แต่เรื่องไม่ได้หักมุมแค่นี้ เพราะอันที่จริงแล้วไมเคิล ดิปโพลิโตยังมีชีวิตอยู่ เขายังไม่ตาย อันที่จริงแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นการร่วมมือของตำรวจ ไมเคิล ดิปโพลิโต และโมฮัมเหม็ดได้จัดฉากซ้อนแผนดาเรียอีกครั้ง ตอนที่ดาเรียได้บอกให้โมฮัมเหม็ดจัดหามือปืนให้เธอ เพื่อไปยิงไมค์ซึ่งตอนนั้นโมฮัมเหม็ดเขาไม่ร่วมมือด้วย เขาจึงเอาเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจ
She asked if I knew someone who can kill her husband for her. I said, basically, no, I don't.
Did she ask you to find someone for her?
Yes.
เมื่อตำรวจรับทราบเรื่องราวแล้ว ตำรวจได้วางแผนให้โมฮัมเหม็ดไปนัดเจอดาเรียอีกครั้ง โดยให้โมฮัมเหม็ดติดกล้องบันทึกภาพและเครื่องบันทึกเสียงไว้ในรถ ในวันที่ 1 สิงหาคม ปี 2009 4 วันก่อนที่จะเกิดการฆาตกรรมไมค์ โมฮัมเหม็ดได้นัดเจอกับดาเรีย และเขาบอกกับเธอว่าเขาหามือปืนได้แล้ว ดาเรียได้มอบเงินให้โมฮัมเหม็ด 1,200 เหรียญสหรัฐ เพื่อนำไปซื้อปืน และเธอยังเอารูปของไมเคิลและรูปบ้านเพื่อให้โมฮัมเหม็ดเอาไปให้มือปืน หลังจากนั้นดาเรียได้นัดพบกับมือปืน ซึ่งมือปืนก็คือตำรวจนอกเครื่องแบบที่มีชื่อว่าวิดี้จีน ตลอดระยะเวลาที่นัดพบกันก็ได้ถูกถ่ายภาพเอาไว้ วีดีได้ถามกับดาเรียอีกครั้งว่า คุณมั่นใจใช่ไหมที่จะให้เขาฆ่าไมเคิล ดาเรียก็ได้บอกว่าเห็นว่าเธอเป็นคนที่น่ารักใสซื่อ อันที่จริงแล้วเธอร้ายกว่าที่คิดเยอะ เธอมั่นใจ 5,000% เลย
Positive, like 5,000% sure.
มาถึงวันที่ 5 สิงหาคม ปี 2009 ซึ่งในวันนี้เป็นวันที่ไมเคิลจะต้องถูกฆาตกรรม แต่ตำรวจรู้แผนต่างๆ จึงได้บุกไปที่บ้านของไมเคิล และบอกกับเขาว่าภรรยาของคุณกำลังจะจ้างมือปืนมาฆาตกรรมคุณ ซึ่งเวลานั้นดาเรียเธอไม่อยู่บ้าน เธออยู่ที่ยิม ไมเคิลรู้สึกช็อกกับเรื่องที่ได้ยินจนเข่าอ่อน หลังจากนั้นตำรวจได้จัดฉากสถานที่เกิดเหตุ โดยเอาลายนิ้วมือปลอมมาอยู่ที่ประตู ขึงเทปสีเหลือง มีรถตำรวจ มีคนที่คอยพร้อมจะถ่ายวิดีโอ เมื่อจัดเตรียมเสร็จแล้ว ตำรวจก็ได้โทรหาดาเรีย เหมือนดังต้นเรื่องที่เพื่อนๆได้รับชมไป ไปชมคลิปบทบาทของดาเรียอีกครั้งกันค่ะ
Is your husband Michael? Okay, I'm sorry to tell you, ma'am, he's been killed.
He's been killed, ma'am. I'm sorry to tell
No, he's not.
you. Listen.
No, no.
Try to calm down.
No.
We need to get you to our police station.
I want to see him.
I can't let you see him, man. We have to do our job. If you want us to find his killer, okay? We need you to calm down.
I just want to see him.
I can't, ma'am. Go with these detectives. If you want to help your husband, okay? If you want to help your husband, you need... And we'll take care of everything else.
อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นไป ดาเรียติดกับของตำรวจอย่างจัง อยากให้เพื่อนๆสังเกตให้ดีว่า ตอนที่ตำรวจบอกว่าแฟนของคุณชื่อไมเคิลใช่ไหม เขาถูกฆ่าตะ ตำรวจยังพูดไม่ทันจบ เธอก็ร้องไห้ก่อน เหมือนเธอจะรู้ว่าสามีของเธอตายแน่ๆ
Husband, Michael. Okay, I'm sorry to tell you, ma'am, he's been killed.
และดาเรียได้ทำข้อพิรุธเอาไว้ก็คือ ก่อนที่เธอจะออกไปยิม เธอได้เก็บเอาจิวเวลรี่ นาฬิกา เครื่องประดับและของมีค่าต่างๆ เอาติดตัวไปด้วย เพราะเธอกลัวว่าเมื่อมือปืนได้ยิงสามีของเธอแล้ว เขาจะปล้นเอาทรัพย์สินของเธอไปด้วย กลับมาที่ห้องสืบสวน เธอก็แซงเล่นละครร้องไห้ไม่หยุด ตำรวจได้บอกว่าเขาได้จับผู้ต้องสงสัยมาหนึ่งคน ซึ่งจริงๆแล้วคนร้ายคนนั้นก็คือตำรวจนอกเครื่องแบบวีดี้ ดาเรียบอกว่าเธอไม่รู้จักผู้ชายคนนี้มาก่อนเลย แต่เมื่อตำรวจได้รวบรวมหลักฐานทั้งหมดจนมั่นใจแล้ว ตำรวจก็ได้เฉลยออกมา โดยเจ้าหน้าที่พอลได้บอกกับเธอว่า เธอรู้ไหมว่าวันนี้เธอจะต้องติดคุก ชายคนนั้นคือตำรวจนอกเครื่องแบบของเราเอง เรื่องทั้งหมดถูกจัดฉากขึ้น เรามีหลักฐานว่าคุณวางแผนจะฆ่าสามีของคุณเอง ดาเรียก็ยังแซงเล่นละครทำเป็นไม่รู้ แล้วบอกว่าเธอไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น
I didn't do anything.
Did you hear what I just told you?
I heard what you said, but I didn't. I didn't do anything.
Listen to me. You're going to jail.
I didn't do anything, please. I didn't do anything.
หลังจากนั้นตำรวจก็ได้เปิดประตูให้เห็นไมค์ที่ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อเธอเห็นเขา เธอก็ร้องไห้แล้วบอกว่า ไมค์มาหาฉันสิ มานี่หน่อย ได้โปรดมาหาฉันสิ
Come here, please. Come here. Mike, come here, please. Come here.
ไมค์กล่าวว่าผมไม่สามารถช่วยอะไรคุณได้ ผมเห็นหลักฐานทั้งหมดแล้ว ดาเรียบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง ฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น
I don't know what's going on, please.
ตำรวจก็ได้จับกุมดาเรียในข้อหาจ้างวานฆาตกรรม ตำรวจได้มาสอบถามไมค์ว่าคุณพอจะรู้แรงจูงใจที่จะทำให้เธอฆาตกรรมคุณได้ไหม เขาบอกว่าน่าจะมาจากทรัพย์สินและเงินทองของผม หลังจากนั้นตำรวจก็ได้พบข้อมูลว่า ดาเรียได้หลอกไมค์ให้หาเงินมา 100,000 เหรียญสหรัฐ ส่วนตัวเธอจะหาเงินเพิ่มอีก 100,000 เหรียญสหรัฐ รวมกันจะได้ 200,000 เหรียญ เธอจะเอาเงินนี้ไปจ่ายให้กับเหยื่อที่เคยโดนไมค์ฉ้อโกง ซึ่งทำแบบนี้จะทำให้ไมค์หลุดจากการถูกควบคุมพฤติกรรม กลายเป็นคนอิสระ ซึ่งไมค์ก็เชื่อ ซึ่งจริงๆแล้วเธอไม่ได้นำเงินนี้ไปช่วยเขา แต่เธอหวังจะฮุบเงินนี้ของเขา เพื่อนๆจำเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดก่อนที่ไมค์จะถูกฆาตกรรม ที่เขาโดนสายปริศนา พยายามแจ้งตำรวจเพื่อจะจับเขาเข้าคุกอีกครั้ง ทั้งหมดทั้งมวลก็คือแผนการของดาเรียนั่นเอง เมื่อตำรวจสืบลึกลงไปก็รู้ว่า อันที่จริงแล้วนอกจากดาเรียจะติดต่อกับโมฮัมเหม็ดแฟนเก่าของเธอแล้ว เธอยังมีแฟนเก่าอีกหนึ่งคนที่มีชื่อว่าไมค์สแตนลีย์ซึ่งเป็นคนละคนกับไมค์สามีของเธอนะคะ เขาเป็นกิ๊กเก่า ทั้งคู่ยังติดต่อไปมาหาสู่กัน ดาเรียเคยให้คนโทรหาไมค์สามีของเธอ บอกให้เขาเซ็นยกบ้านให้ดาเรีย และเขาจะสามารถหลุดพ้นจากการถูกควบคุมพฤติกรรม ซึ่งไมค์ก็เชื่อ เพราะคิดว่าดาเรียก็คือภรรยา เขาจึงเซ็นยกบ้านให้ดาเรีย ซึ่งจริงๆแล้วทั้งหมดก็คือแผนที่ดาเรียต้องการจะฮุบบ้านของไมค์หลังจากที่ดาเรียถูกจับ เธอได้โทรหาแม่ แล้วบอกว่าเธอไม่ได้ทำ ทั้งหมดมันคือแผนของไมค์ซึ่งแม่ของเธอก็บอกว่า เธอบอกกับดาเรียแล้วว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนไม่ดี หลังจากเธอบอกกับแม่เสร็จ เธอก็ได้โทรหาไมค์
Mike, please, I need an attorney. Can you please help me?
You said you wanted to have me killed. I heard that. What's the problem?
Not true. That is not true.
How is it not true?
How can you believe that?
I heard your voice.
Mike, I love you. Don't do this to me. I'm sitting here. Everybody treated me awful here.
โมฮัมเหม็ดได้บอกกับตำรวจว่า จริงๆ แล้วดาเรียได้วางแผนฆ่าไมค์มาก่อนหน้านั้น โดยเอายาพิษใส่ในกาแฟ
I spit it out so fast. Only took one sip. I was sick for about 2 weeks.
ซึ่งถือว่าครั้งนั้นเป็นโชคดีของไมค์จนมาถึงวันพิจารณาคดี ซึ่งหลักฐานอะไรก็ชัดหมดแล้ว แต่ทีมทนายของดาเรียได้หาข้อโต้แย้งออกมา ซึ่งทำให้หลายๆ คนคาดไม่ถึงเลย นั่นก็คือเขาบอกกับศาลว่า เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นแค่เรียลลิตี้โชว์ ดาเรีย ไมเคิล และโมฮัมเหม็ดตั้งใจจะสร้างเรียลลิตี้โชว์ ทุกอย่างเป็นการแสดง ทั้งไมค์และโมฮัมเหม็ดก็ปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นการแสดง สุดท้ายศาลก็ตัดสินว่าดาเรีย ดิโพลิโตมีความผิดจริง ในข้อหาจ้างวานฆ่าสามีของตัวเอง ซึ่งเธอจะได้รับโทษจำคุก 20 ปี แต่เธอสามารถขออุทธรณ์ได้ ทางทีมทนายของเธอก็ได้ขออุทธรณ์ศาลก็อนุญาตทำให้ดาเรียไม่ต้องติดคุก แต่โดนจำกัดให้อยู่แต่ในบ้านเท่านั้น จนกว่าจะถึงการพิจารณาคดีครั้งที่สองในการพิจารณาคดีครั้งที่สองดาเรียเธอลงทุนอย่างมาก เธอได้จ้างทีมทนายที่มีชื่อเสียงโด่งดังในทีวี มาว่าความให้เธอ เขามีชื่อว่าไบรอัน มาถึงในปี 2016 ผ่านไป 7 ปี ก็ได้มีการพิจารณาคดีครั้งที่สอง ครั้งนี้ทีมทนายของดาเรียได้บอกว่า เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น เกิดจากที่ตำรวจได้จัดฉาก อยากจะได้เรียลลิตี้โชว์ออกทีวีของตำรวจ เหตุผลเพราะตำรวจของบอยตันบีชเคยไปออกรายการเรียลลิตี้โชว์หลายรายการ เป็นรายการตามติดชีวิตตำรวจจับผู้ร้าย ทนายเลยอ้างว่าตำรวจของบอยตันบีชได้จัดฉากเพื่อต้องการเรียกเรตติ้ง เพราะดูแล้วทุกอย่างมันถูกเตรียมไว้หมดแล้ว และในวันที่เกิดเหตุ ตอนเย็นมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งได้ปล่อยวิดีโอ ตอนที่ดาเรียเดินไปในที่เกิดเหตุ และร้องไห้ วิดีโอถูกอัพลง YouTube ทำให้คนแชร์คลิปนี้เป็นไวรัล ทนายบอกว่าดาเรียเป็นสาวบริสุทธิ์ที่ใสซื่อ ตำรวจยัดข้อหาให้เธอ โดยให้สังเกตตอนที่เธอเดินเข้ามาในที่เกิดเหตุ ดูจากมุมกล้องแล้วก็เป็นการจัดฉาก และทนายยังบอกอีกว่า ตอนนี้ดาเรียเธอตั้งครรภ์ศาลคุณจะให้ผู้หญิงที่ใสซื่อบริสุทธิ์ที่กำลังตั้งครรภ์ต้องถูกจับติดคุก เพราะการจัดฉากของตำรวจหรือคำพูดของทนายทำให้ผลการตัดสินออกมาไม่เป็นเอกฉันท์3-3 ทำให้คดีนี้จะต้องไปสู้กันในการพิจารณาคดีครั้งที่ 3 การพิจารณาคดีครั้งที่ 3 ก็เกิดขึ้นในช่วงหน้าร้อนปี 2017 ครั้งนี้ศาลได้ตัดสินว่า ดาเรียมีความผิดจริงในข้อหาจ้างวานฆาตกรรม ซึ่งเธอจะต้องโดนโทษจำคุก 16 ปี แต่เนื่องจากเธอโดนกักบริเวณอยู่กับบ้านมานาน 8 ปีทำให้เธอต้องไปจำคุกอยู่ในเรือนจำเพียงแค่ 8 ปี คดีก็ปิดตัวลง ปัจจุบันไมเคิลก็ได้คู่หมั้นคนใหม่ เรื่องราวก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบคลิป ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ